อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ มาเว้าถึงเรื่อง โรตารี่นะครับโรตารี่ของฟาร์มาเทคนะครับ อยาก ฝากถึงผู้บริหารของ บริษัทฟาร์มาเทคนะครับ คือว่า น็อตครับ ถือว่าเป็นน็อตจับใบโรตารี่นะครับ ถือว่าเป็นน็อตเกรดที่ว่า ขี้ร้ายนะครับ ขาดง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ขันออกนะครับ แค่ขันออกรอบเดียวครับเกลียวตายแล้วครับนี่ครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ อยากฝากถึงทีมผู้ผลิตนะครับ ของบริษัทฟาร์มาเทคนะครับ ให้ เบิ้งนะครับ เอาไปแก้ไขนะครับ จุดอื่นดีเบิดครับ จุดอื่นนี่ผมให้100%ครับ เยี่ยมดีเบิดครับ ใบก็ดีครับ ใบก็ดี จุดอื่นดีเบิดครับ ผมติมองเดียวครับ ติมองน็อตจับใบโรตารี่ครับ นะครับ น็อตจับใบโรตารี่นี่ขี้ร้ายมากเลยนะครับนี่ครับปุ่นนะ เบิ้งพี่น้องผมบอกให้เบิ้งนะครับ นี่ครับขาดนะครับ ขาดนะครับ <laughs> ขาดง่ายมากนะครับ ตีถึกหินถึกตอนะครับ ตี ถึกหินถึกตอบาทเดียวนั่นแหละครับ ขาดเลยนะครับ นี่แหละนะครับ ถือว่าเป็นเกรดต่ำนะครับ เกรดต่ำน็อตสำหรับจับใบของรุ่นนี้นะครับ อยากให้ทางบริษัทได้เปลี่ยนใหม่นะครับ จุดอื่นผม ชื่นชมครับดีเบิดครับสำหรับใบก็แข็งดีนะครับ ผมตีถึก หินถึกตอมาครับ ใบนี้บ่คดบ่เบี้ยวเลยนะครับ ใบถือว่า ผ่านครับใส่ได้ครับ แต่ตีบางเดียวครับ ตีคือน็อตจับใบนะครับ นี่น็อตจับใบครับ นี่ผมได้ถอดเปลี่ยนนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ผมถอดเปลี่ยนผมเอา นี่นะครับน็อตจับใบแท็กแมคโครเลยนะครับ ใส่นะครับ แข็งครับแบบนี้นะครับ เป็นไปได้อยากให้ทางบริษัทหันมาใส่น็อตแบบนี้นะครับ น็อตที่เกรดบ่เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ ถือว่าเป็นเกรดที่ดี ดีขนาดนี้นะครับ จะดีเยี่ยมมากเลยนะครับ ครับ จะเลยคลิปนี้ก็ฝากถึงผู้บริหารของบริษัทนะครับโรตารี่ของฟาร์มาเทคนะครับ นี่แหละครับ เอาไปแก้ไขนะครับ จุดอื่นผมให้100%ครับเยี่ยมครับดีเบิดเลยนะครับ จุดอื่นนี่ผมยอมรับว่าดีนะครับ หัวเกียร์ก็ใหญ่ดีนะครับ ดีเบิดครับ มาจุดด้อยจุดเดียวคือว่านี่แหละครับ ผมตีบางเดียวคือว่าใบน็อตจับใบโรตารี่นะครับ น็อตตัวนี้ครับ นี่นะครับ ขึ้นสนิมเร็วมากนะครับ ขึ้นสนิมเร็วมากแล้วก็ นี่ผมใส่ยังไม่ทันได้ บ่ฮอดปีนะครับ นี่ผมเพิ่งซื้อมาแล้วผมเพิ่ง ลงงานลุยน้ำลุยอย่างเดียวบาง2 เดือนนะครับ นี่แหละคิดเบิ้งเอารถครับ เนี่ย นี่แหละขาดนะครับ ขาด ขาดนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นน็อตเกรดที่เกรดต่ำมากนะครับ อยากให้ทางบริษัทได้แก้ไขนะครับ ถ้าแก้ไขจุดนี้ได้ผมบอกว่าโรตารี่แบรนด์นี้นี่น่าใช้มากๆเลยนะครับ ถือว่าผ่านครับ นี่นะครับ แต่หลังจากที่ผมใช้งานมานะ ผมมาเป็นผู้สะท้อนนะครับ ผู้สะท้อนกระบอกเสียงจากผู้ใช้งานจริงนะครับ และทดลองใช้มานะครับ บอกเลยว่าน็อตจับใบรุ่นนี้บ่ผ่านนะครับ อยากให้ทางบริษัทแก้ไขนะครับ ถ้าทางบริษัทหรือว่าทางผู้ผลิตนะครับ ผู้ผลิตตัวแทนจำหน่ายยังมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากนะครับ ฝากสะท้อนไปทางบริษัทนะครับ ให้ทำการปรับปรุงแก้ไขนะครับ ปรับปรุงแก้ไขจุดเดียวครับ คือน็อตจับใบนะครับ น็อตจับใบอยากให้เปลี่ยนเป็นเกรดที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสะท้อนออกไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผม ผมก็บ่ได้อ่านว่าสิบริษัทมาเยียวยาอหย่างดอกครับ น็อตส่ำนี้ผมซื้อเปลี่ยนเองได้นะครับ บ่มีปัญหานะครับ ผมใส่น็อตจับใบแท็กแมคโครใส่แล้วก็จบนะครับ อยากให้เปลี่ยนเป็นน็อตเกรดเหนียวนะครับ เกรดเหนียวและดีกว่านี้นะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ